สวัสดีครับ FC นะครับวันนี้เราก็มาถึงที่วัดหลวงพ่อพระใส
4432
นะครับที่เรามาครั้งนี้ก็มีโอกาส
7J
นะครับนำพา FC ทุกท่านมาขอพรขอบารมี สิ่งดีๆที่เราจะต้อง
7550
นะครับนำมาวันนี้ก็คือการเดินทาง เพื่อที่จะนะครับพาทุกท่านนะครับมาทำบุญ นะครับร่วมด้วยช่วยกันก่อนที่จะเข้าวัด เราก็ไปตรวจ นะครับโควิดก่อน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปจุดลงทะเบียนนะครับจุดลงทะเบียน จุดลงทะเบียนเข้าวัด นะครับ จุดลงทะเบียนจุดลงทะเบียน วัดก่อนนะครับ ผ่านครับ เพื่อความสุขสดใสแห่งชีวิตนะครับวันนี้เราก็ ถ้ามาหนองคายเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนั้น เรายังไม่ไปนะครับ เพราะเราต้องมาขอพรจาก หลวงพ่อพระไสยก่อน นะครับเราต้องมาขอพรจากหลวงพ่อพระไสยก่อน
อ๋อนี่คือดี
วอลเปเปอร์ใช่ไหม
ใช่วอลเปเปอร์ไหม
ใช่ใช่โอ้ยแผ่
เป็นแผ่น
นไวนิล
ไวนิลป้ายไวนิล
นะครับ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่นี้ก่อนที่เราจะไปเที่ยวหนองคาย FC
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
แอดมิน
แฟนเพลงแฟนรายการ
ครับ
อยู่ช่อง YouTube ช่องหมอลำเสียงไหลในใจแฟนครับฝากไว้นำด้วยครับเด้อ คนเข้าไปติดตามหลายแล้วครับ
เท่าไรแล้ว 3,000 ครับ
3,000 กว่าเดี๋ยวเราก็จะอัปคลิป ลงเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องมาทำบุญสาธุบุญนำกันนะครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเราไป
ไปบูชาดอกไม้ก่อนไป
บูชาดอกไม้
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้ว ดอก
เอายังไง
ก็ดอกไม้
พูดกี่ดอก
ขอธูปสัก9 ดอกที ตอนนี้กำลังบูรณะใหม่นะครับ ทางวัดก็กำลังบูรณะใหม่ เพื่อที่จะ ให้ทุกท่านเข้ามา มา สวัสดีจ้า เนี่ยพวงมาลัยเนี่ย
เอาพวงมาลัยด้วยนะ
เอาสิ เราเดินสวยๆ
เราจะได้รุ่งเรืองนะครับ
เดี๋ยวปะ วันนี้เราก็ ไปทางนู้นไปทางนู้น ตอนนี้มี FC ของเราด้วยนะ FC ของเราก็อยู่ที่นี่ ติดตามเรามาตลอด นะครับ มีคนเข้ามาเพื่อที่จะก่อนที่จะขึ้นไป นะครับก่อนที่จะขึ้นไปที่ นะครับก็เรียกว่าวิหารของหลวงพ่อพระไสยก็ต้องมาบูชา หลวงพ่อพระไสยก่อน
โอเค
จุดธูปจุดเทียนก่อนแล้ว
พอใจก็ไม่ได้
นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ทั้งผู้ที่เข้ามานะก็เยอะ นะครับพี่น้อง ก็ขอพรเรานะครับอธิษฐานจิตแล้วขอพรเรา คนมากันเยอะนะครับมาขอพรที่หลวงพ่อพระไสยนะครับก็ เป็น ความสุขทางใจคือความศรัทธามีความเชื่อมั่นต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ทุกคนก็ได้ ทยอยหลั่งไหลกันเข้ามาเชื่อว่าทุกคนมาขอพรครั้งนี้ก็มีตั้งแต่สิ่งดีๆนั่นแหละที่ขอพรเอา นะครับ การมาขอพรครั้งนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของหลวง จุดประสงค์ของปู่ท่านบอกว่าขอความรุ่งเรืองขอความสุขสดใสแห่งชีวิต ให้มาขอพรให้ลูกให้หลานให้บริวาร ที่พึ่งพาอาศัยในตำหนักให้ได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ให้มีความสุขสดใสแห่งชีวิต นี่แหละครับสิ่งที่ต้องเดินทางมา หลายท่านหลายคนไม่สมหวังขมขื่นในใจก็จะไปปล่อยหอยขม ทุกอย่างจะให้มันมา ติดตัวเรา นะครับก็ปลดปล่อยออกไปคนขอมาก็ อย่าให้มันเจ็บกับตัวเราไว้เยอะนะครับเราต้องมาเอาออกบ้าง โอ้ย จับดีๆจับดีๆ ที่ฐานตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรได้หมดเลยอยู่ในนี้พวงมาลัยดอกไม้ก็วางอยู่ตรงนั้นได้เลย
เล็กน้อยบ่ต้องขอ ไปกราบท่าน
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้น ไปใส่ไปเลย
ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ ขึ้นไปด้านบนไปกราบองค์ท่านอยู่ด้านบน นะครับวิหารทางวิหารนี่ก็จะมี นะครับ ขึ้นไป แล้วก็จะมีตู้ ฆ่าเชื้อ มีตู้ฆ่าเชื้อ
ไปเข้าไป
ดีมากเลยนะครับ ฆ่าเชื้อเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังพุทโธโพธิคโย เสยยะคุโนโพธิสโตมหาราโภปิยังมะมะภวันตุเม โนโหตุภวันตุโนโหตุสัพพทาขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขอความบารมีของพระสงฆ์ โปรดยานประทานพร สิ่งดีๆให้ลูกให้หลานบริวารให้มีความสุขสดใส ในชีวิต จงลิขิตโชคลาภหลั่งไหลมาสู่ผู้ที่ปฏิบัติดีผู้ที่มีศีลมีธรรม ให้รอดพ้นจากบ่วงกรรมบ่วงมารณการบัดนี้ก็ข้าเถิดสาธุสาธุสาธุ
ปิดยังทำไมไม่ปิด
ยัง
พี่น้อง ครับ โอเคเนาะ พูดปิดคลิปหน่อย เอาปิดคลิปเลยเอาปิดตรงนี้ เราจะได้ถ่ายรูปทำปก
ยังไม่ไปปิดกระดิ่ง วันนี้ก็เราก็
เดี๋ยวเราจะบริจาคค่าน้ำค่าไฟ
บริจาคไปเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นบูชากระดิ่งแล้วก็จะมีการเขียนชื่อตัวเองใส่แล้วก็มาห้อยนะครับ มีโพเงินโพทอง นะครับทุกอย่างก็มีความหมาย หลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ ตอนนี้เราก็จะไป ที่หนองที่ไม่ใช่ที่หนองนะครับที่แม่น้ำโขง ไปวัดที่เราซื้อปูซื้อปลาก่อนที่เราจะไป ตลาดอินโดจีน
วัดหายโศก หายโศก
ไม่ใช่วัดหายโศก นะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับอธิษฐานจิต
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ นะครับเนาะ พาพี่น้องมานะครับกราบขอพร
ให้อธิษฐานเอาเลยทุกคนที่มาวันนี้เราปลดปล่อยให้หมดเลย
หลวงพ่อพระใส ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีทุกท่านทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของเราด้วย
โอเคครับ
นะเพราะว่าครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปถ่าย